สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู เจ้าตัว คมมีดกันนะครับ คมมีดใช้งานหนักนะครับ งานชุดนี้เป็นงาน ใส่ด้ามนะครับ มีการใส่ด้ามแล้วก็มีเปลี่ยนด้ามมีสองเล่มคือสองเล่มนี้นะครับ สองเล่มนี้เปลี่ยนด้ามใหม่เลยนะครับ นอกนั้นก็เป็นลักษณะของการต่อด้ามบ้องบ้าง ด้ามกันบ้างนะครับ ทีนี้ จุดที่น่าสนใจมันอยู่ที่ เจ้าตัวด้ามมันนะครับ เจ้าตัวด้ามมันคือไม้ตาลนะครับ ไม้ตาล เป็นไม้ที่แข็งมากนะครับ ด้วยด้วยมวลไม้ที่มันเป็นเส้นนะครับ ด้วยมวลไม้ที่มันเป็นเส้นเนี่ยนะครับ มันทำให้ มีดเนี่ยเสียคมนะครับ มันทำให้มีดเสียคมเวลา ที่เราฟันนะครับ นอก นอกจากจะ กินคมมีดแล้วนะครับ ยังกินคมเลื่อยกินคมขวานด้วยนะครับ นี่คือไม้ตาลหินนะครับ ดูร่องรอยเลื่อยนะครับ ดูร่องรอยมีดด้วยนะครับ ดูร่องรอยมีด ทีนี้ <coughs> สิ่งที่ เป็นจุดที่น่าศึกษาก็คือ เราจะมาดูเจ้าตัวคมมีดหลังจาก เมื่อกี้นี้ผมถากไปนะครับ เมื่อกี้นี้ผมถากถากเหลี่ยมไปนะครับ ก็คือถากเหลี่ยมเพื่อที่จะขัดกระดาษทรายต่อนะครับ เพราะว่า มันหนาเกินไปนะครับ มันหนาเกินไปมันขัดยากนะครับ ก็คือถากเหลี่ยมตรงนี้ออกนะครับ ทุกเล่มนะครับ ถากเหลี่ยมตรงนี้ออก ผลพวงจากการ ถากเหลี่ยมออกนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดแหนบรถจิ๊บนะครับ เป็นมีดแหนบรถจิ๊บ ทีนี้คมเป็นลักษณะของคมสายนะครับ อย่างที่เรียนไว้แต่หลายคลิปนะครับว่า มีดคมชนิดนี้หน้าคมมันจะบางนะครับ หน้าคมมันจะแหลม มันจะบาง มันจะบาง มันมันจะไม่มีบ่าเหมือนคม standard นะครับ ทีนี้เราก็มาดู หลังจากที่ผมถากไปเมื่อกี้นี้นะครับ ถาก เฉพาะเฉพาะการลบเหลี่ยมนะครับ เฉพาะการลบเหลี่ยม ทีนี้เรามาดู เรามาดูสภาพคมนะครับ สภาพคมมันก็จะเป็น เห็นไหมครับ สภาพคมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือ หลังจากที่ผมถากไม้ตาลไปนะครับ หลังจากถากไม้ตาลไป คมก็จะเป็นประมาณนี้ คมมันก็จะกร่อยๆนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้เห็นชัดเจนมาก นะครับ อ่า ถ้าเราพลิกดูฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราพลิกดูฝั่งนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีรอย ยุบๆเข้าไปนะครับ นี่คือ นี่คือลักษณะของคมมีดกลอยนะครับ คมมีดที่กลอย หลังจากการใช้งาน ถากไม้ตาลนะครับ มันเป็นปกติของมันนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวคมชนิดนี้มันบางนะครับ พอคมมันบางปุ๊บนะครับ มันจะไม่มี มันจะไม่มีความสามารถที่จะทาน ที่จะทานแรง ปะทะไม้แข็งๆอย่างนี้ได้ ซึ่งเป็นปกติของมันนะครับ ต่อจากนี้นะครับ เราก็จะเอาไปลับใหม่นะครับ เอาไปลับใหม่ก็จะสามารถกลับมาใช้ได้ปกตินะครับ นี่คือร่องรอย ของการใช้งาน หนักนะครับ การใช้งานหนัก ก็คือใช้กับไม้ตาลนี่แหละนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง ซึ่งในส่วนของไม้ชนิดอื่นนะครับ ซึ่งในส่วนของไม้ชนิดอื่นเนี่ย จะไม่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะไม้มันไม่แข็งมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นไม้แห้งก็แล้วแต่นะครับ ไม้มันไม่แข็งมาก แต่ว่าไอ้ตัวไม้ตาลเนี่ยมันแข็งนะครับ เจ้าตัวไม้ตาลเนี่ยมันแข็งมาก เมื่อเรา ถากนะครับ เมื่อเราถากมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือลักษณะของ การสึกหรอของคมมีด นะครับ นี่คือลักษณะของการสึกหรอของคมมีดเวลาเราใช้ กับไม้ที่มันแข็งแข็งซึ่งมีความแข็งมากๆนะครับ มีความแข็งมากๆ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ มันจะไม่บิ่นนะครับ มันจะไม่บิ่นขาดออกเป็นวงกว้างนะครับ แต่ มันจะได้รับความเสียหายเฉพาะในส่วนของยอดนะครับ ในส่วนของยอดคมเนี่ยมันจะได้รับความเสียหาย เพราะว่ามัน มีความบางนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ในทางคม standard เนี่ยเขาจึงมีวิธีที่จะ แก้ปัญหาไอ้ตัวนี้นะครับ โดยการทำให้มันเป็นบ่านะครับ ก็คือ เหมือนที่เราเห็นทั่วไปก็คือทำให้มันเป็นบ่า พอมันมีบ่าปุ๊บนะครับ มันจะมีความหนาของเหล็กเพิ่มขึ้นมานะครับ มันจะมีความหนาของเหล็กที่เพิ่มขึ้นมา จากยอดนะครับ จากยอดแหลมก็จะกลายเป็นมุมนะครับ ก็จะกลายเป็นมุมประมาณ สามสิบ องศาแทน แทนยอดแหลมๆลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะไปช่วยช่วยแก้ปัญหาลักษณะของมีดคมกร่อยอย่างนี้ได้นะครับ มันก็จะมีข้อดีก็คือมันจะแข็งแรงขึ้นนะครับ มันจะแข็งแรงขึ้น แต่มันก็มีข้อเสียนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียก็คือมันจะฟันเฉียงไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับ ทุกคม จะมีข้อดีข้อเสียหมดนะครับ และทุกคมก็จะมี limit ของการใช้งาน ทั้งหมดนะครับ จะไม่มี จะไม่มีคำว่า อยู่ได้แบบ ขั้นเทพนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะของเหล็กที่มันแข็งๆนะครับ แต่ถ้าเอามาลงคมในลักษณะอย่างนี้นะครับ ผลที่ได้มันก็จะเป็นออกมาในลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวยอดนี้มันมีความบางนะครับ มันมีความบางมากนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือ การสึกการกร่อยของ มีดที่ใช้งานหนักนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เราก็จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ ถ้ามีดมันกร่อยนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเป็น ในกรณีที่สมมุติว่าเป็นมีดที่ชุบมาอ่อนนะครับ กรณีมีดที่ชุบมาอ่อนมันจะบิดนะครับมันจะบิด ถ้าชุบมาอ่อนเนี่ยหน้าคมหน้าคมตรงนี้มันจะบิดนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นมีดที่ชุบมาแข็งเกินไปนะครับ แข็งเกินไป คมมันจะขาดนะครับคมมันจะขาดแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นมีดที่ทำมาในลักษณะใช้งานพอใช้งานได้นะครับ มันก็จะกร่อยๆลักษณะ เหมือนที่เราเห็นอย่างนี้นะครับ ก็คือกร่อยๆในลักษณะอย่างนี้ทีนี้พอเอาเราไป รับกับหินนะครับมันก็จะสามารถใช้งานต่อไปได้ตามปกติ นะครับ นี่คือลักษณะของการดูคมมีด เวลาที่เราใช้งานหนักๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ